สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็ ออกมาดำปลาหนองบ่อครับ วันนี้ก็วันที่ 3 มกราแล้ว เพิ่งได้ลงน้ำ นี่ก็ออกมาคนเดียวครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปเดินลัดเลาะดูก่อน น้ำลงเยอะครับวันนี้ ดูนะ ลงไปเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปเดิน ลัดเลาะดูก่อนเผื่อเจอหลุมปลา หลุมที่เราเคยเจออยู่ข้างฝั่งตอนนี้ก็น่าจะย้ายลงไปน้ำลึกหมดแล้วครับ เพราะว่า เจอหลุมเลยแล้วก็ตรงที่มันเคยมีหลุมน้ำมันตื้นแล้วน้ำลดลงเยอะอยู่ น่าจะเป็นเมตรได้ ตอนก่อนปีใหม่มากับพี่ที่อยู่บุรีรัมย์มา แต่ว่าวันนั้น ลงด้วยได้ไม่นานวันนั้นเป็นไข้ แล้วก็มีทีมงาน ห้วยค้อมาเจอกันอยู่แกบอกว่า ทีมงานเขาบอกว่าเจอยี่สกอยู่มุมตรงที่เรา ยิงยี่สกใหญ่วันนั้น ตัวที่เรายิง11โล เจออยู่มุมนั้นแหละ แต่ว่า ยิงไม่ทัน แต่ว่า เรายิงอยู่ตรงนั้นเรายิง เมื่อ 2-3 เดือนที่แล้ว11โลแล้วก็ มายิงไม่เข้าอยู่ฝั่งนี้น่าจะเป็นคู่กันน่าจะเป็นตัวเดียวกัน หรือว่ามันอาจจะมีเยอะ เขาบอกว่าตัวใหญ่อยู่ ประมาณ10บวกได้อยู่ อันนี้น้ำใสครับปลาน่าจะขยับลงไปตีหลุมอยู่ข้างล่างแล้วเพราะว่า น้ำมันลดลงเยอะอยู่ เดินไปเมื่อกี้ก็ไม่เจอหลุมปลาเลยปลาน่าจะไปตีอยู่ ลึกๆเพราะว่าน้ำน่าจะ ไม่ค่อยเย็นละปลาน่าจะขยับลงไปแล้วไปครับแต่งตัวกันอันนี้ก็ ตอนนี้ก็มี นานามาตกปลาชะโดเยอะเลย เรือ 3-4 ลำ 2 ลำ 3 ลำนะ <coughs> เดี๋ยวเราจะลอยออกไปฝั่งนี้จะได้ไม่ไปกวนนานาแก ตรงที่แก พายเรือมาเมื่อกี้ แล้วก็ค่อยอ้อมมาทางที่ แกตกไปแกน่าจะอ้อมไปหนองฝั่ง หนองใหญ่ฝั่งนี้แหละ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทางนี้ ไปครับมันมาครับวันนี้ดำน้ำ วันแรกของปี ดำคนเดียวครับวันนี้วันแรกของปีด้วย นี่ก็ลงน้ำวันแรกของ ปี24นะ ดูกันครับว่าจะมานไหมวันนี้เริ่มต้นปีจะเป็นยังไง ไปครับตามชมนะครับ น้ำใสมาก เกือบขาดครับ ชะโดใหญ่ ดำน้ำยังไม่ถึง 4-5 ใจเลยลงมานะ แต้มแรกครับมันบาน แต้มที่สองครับปลาหลุม ไซส์กำลังสวยครับเกือบ2 โลอยู่ น่าจะ2ได้ตัวนี้ ไปครับมันหวาน
เมื่อกี้ขึ้นยางยังไม่เสร็จเลยครับ <laughs> ลอยเข้ามาเล่นคนเฉยเลย <sighs> ขึ้นยางยังไม่เสร็จเลยเมื่อกี้เลย ก็เลยกดถ่ายก่อน ขึ้นยางเสร็จแล้วเสร็จเลยเลย เกือบ2ครับตัวนี้ นี่ก็เจอจุดน้ำตื้นนะครับ พอได้พักขา เจอปลาตัวหลุม <sighs> สาม แต่วันนี้ก็อากาศยังดีครับน้ำไม่เย็นเท่าทุกวันแต่วันนี้ก็ น้ำก็เริ่มจะอุ่นขึ้นบ้างแล้ว พอดำได้แล้ว ปลาเนี่ยครับตัวใหญ่อยู่ น่าจะ2บวกอยู่2เรียกว่าปลาคู่เห็นอยู่ในหลุมดำๆ เนี่ย ตอนนี้ก็ดำไป ครึ่งชั่วโมงแล้ว กดขาไปประมาณ20กว่านาทีประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว ได้ปลาไป หลายตัวเลยเจอปลาเยอะอยู่ ลอยเข้าไปฝั่งนู้น ตรงที่เคยเจอหลุมเยอะๆก็น้ำขุ่นไม่รู้ว่าเป็นอะไร ก็ไปฝั่งน้ำขุ่น แต่ว่าเจอหลุมเยอะอยู่น่าจะเป็นปลาเล่นน้ำหรือมั้งทางนู้น ไปครับมัน แดงๆนึกว่าไม่ใช่ปลา <laughs> ลอยมาใกล้ๆเลยลอยมาเชื่องๆเลยน่าจะเป็นกำลังตีหลุมอยู่วะ
ตอนนี้เราก็ดำไปประมาณ1ชั่วโมงกว่าแล้วครับ ปรากฏว่าปลาเต็มเชือก ถือเชือกมาเส้นเล็กๆครับ ถือมาเส้นเดียวครับ นี่ ชั่วโมงกว่า ปลาก็ มีแต่ไซส์2นะครับปลานิลก็1 2 3 4 5 6ปลานิลก็6แต้มนี่ก็10กว่าโลแล้ว แล้วก็ชะโดใหญ่อีกตัวหนึ่ง พอดีดำ free dive ครับ ก็เลย ไปไม่ไหวก็เลยขึ้นมาเอาปลาไว้ก่อน เดี๋ยวเราลงกลับไปดู รอบ2อีกพร้อมกับเปลี่ยนแบตกล้อง แบตกล้องก็หมดพอดีครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนแบตกล้องแล้วก็จะลงไปดูอีก วันนี้ก็น้ำก็ไม่ถือว่าเย็นครับ ก็พอดำได้อยู่วันนี้หมานครับ วันแรกของปีเลยวันนี้หมานอยู่ ไปครับยกที่2ชั่วโมงที่2มันหมาน เก็บปลาก่อนครับ <coughs> โอ้ปั่นจะดูครับดู นี่ครับ มีแต่ไซส์2บวกครับ ปลานิลใหญ่นู่น ตัวโคตรใหญ่ดูเทียบกับขา ใหญ่มาก
ก็เปลี่ยนแบตกล้องเสร็จแล้วครับ ไปครับยกที่2กดยิงปลานิลอยู่ก็ลืมกดถ่ายคลิปครับ เมื่อกี้เจอฝูงตะเพียน เกือบ20ตัวแล้วเมื่อกี้เลย เจอมาเป็นฝูงเลย ลืมกดถ่ายคลิปโอ้เสียดายครับ
ตอนนี้ก็ขึ้นน้ำแล้วนะครับ ดำไปประมาณ2ชั่วโมงอยู่ นี่ครับผลงานของเรา มีแต่ไซส์2ครับ ไซส์2บวก จะดูนี้ก็ประมาณ เกือบ3โลอยู่ครับ ส่วนปลานิลนี้ก็ประมาณไซส์2 ดำน้ำวันแรกของปีหมานครับ 2 ชั่วโมง น้ำก็ใสครับวันนี้น้ำไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่พอดำได้อยู่ นี่ก็เต็มเชือกครับก็เลย โค้งขึ้นเลย แล้วก็ขึ้นมารอบแรกก็เอาปลามาไว้ ดำไม่ได้หนักเชือก หนักไม่ได้เอาแกลลอนไปด้วย free dive ออกไปนู่นออกไปไกลเลย ออกไปนู่นแล้วก็อ้อมมา ฝั่งนี้ ส่วนมากก็เป็นปลาหลุมครับมีแต่ปลาหลุมปลาจอนก็มีอยู่ 2-3 ตัวอยู่ แล้วก็ตะเพียน นี่มาเป็นฝูงนะครับ ลอยถ่ายเอาคลิป แต่พอยิงไปแล้ว กลับมาดูกล้องลืมเปิดกล้องโอ้เสียดายเลย มาเกือบ20 ตัว มายิงตัวสุดท้ายที่อยู่ในฝูงได้ รอมันผ่านไปหมดก่อนแล้วมายิงตัวสุดท้าย กลับมาดูกล้องโอ้กล้องปิดอยู่โอ้เสียดายครับ วนหาว่าจะเจอฝูงมันอีกก็ไม่เจอ ก็เลยเหนื่อยก็เลยโค้งขึ้นครับวันนี้ ปลาเรา วันนี้ 2 บวกครับปลานิล แล้วก็ตะเพียนตัวหนึ่งก็อยู่ประมาณไซโล อันนี้ก็ นี่2 บวก นี่ ใหญ่ ตัวนี้ก็ ไซโลกว่า นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูปลาชั่งรวมกันก่อนแล้วค่อยดูทีละตัวว่าตัวละเท่าไหร่ นี่ กิโลไหมเนี่ย กิโล เดี๋ยวตรงนี้ดีกว่า มันจะรับได้ไหมวะเนี่ย โอ้โหรับไม่ได้ครับ อันนี้มันได้กิโลวะทำไมมันรับไม่ได้วะ10 โลหรือเปล่า โอ้มันน่าจะได้10 โลแล้วครับเพราะว่ามัน กิโลทำไมกิโลมันถึงว่า50วะ ทำไมมันรับไม่ได้ นี่ลองดูใหม่ โอ้ได้แล้ว นี่ครับ16 กิโลครับวันนี้ โอ้ยหนักหนักหนัก วางก่อน ก็16 กิโลครับวันนี้ ถือว่าหมานครับวันแรกของปีเลย ไม่ได้ดำไปหลายวันอยู่ ไปยิงแต่อยู่สมสนุก เอาปลาสมสนุกมาเผากินเขาดาว วันนี้ก็มาเทสหนองบ่อแล้วครับสำหรับน้าๆที่อยากมาก็มาได้ครับ แต่ว่ามารีบๆหน่อย เพราะว่าทิ้งไว้อีกหน่อยคนก็จะเริ่มมาแล้ว เพราะว่ามันผ่านปีใหม่แล้วคนก็จะกลับมาดำปลาเหมือนเดิม ปกตินี่มาเจอแต่พี่ที่เขาดำอยู่ขี่เรือมาดำอยู่มุมที่ผมเข้าไป แต่ว่าวันนี้ยังไม่มา แกน่าจะอยู่ขอนแก่นน่าจะรถเยอะอยู่เพราะว่ารถติดออกไปเมื่อวานนี้รถติด น่าจะยังไม่มาอีกวันสองวันนี้รถไม่ติดแล้วก็น่าจะมีมาดำครับหนองบ่อปลาก็เข้าหลุมดีครับตอนนี้ ออกไปตรงนี้ตอนที่ปลากำลังเต็มแอวออกไปถึงฝั่งนู้น เจอปลาเยอะครับ แต่ว่ามันปลามันหนักแล้วมันเข้าปลาไม่ได้ เจอตัวอยู่5-6ตัวไม่ได้ยิงสักตัวเลยปลาอยู่หนักแอวก็เลยวนเอาปลากลับมาไว้ก่อน ลงไปอีกก็ยังไม่ได้เข้าไปดู เดี๋ยววันหลังเราค่อยเข้าไปครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยววันหลังๆ เดี๋ยวมีไม้ใหม่ๆจะอัพคลิปลงเรื่อยๆครับเผื่อน้าๆจะมาตามมาดำดูก็เชิญครับ วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ